สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้น้องปันพามาไหว้พระทำบุญที่วัดสนามชัยนะครับ จังหวัดอ่างทองนะครับ เดี๋ยวเราลงไปเลยนะครับ
ขอโชคขอลาภกับพี่ไข่นะครับ
ใช่ครับ
เอาผ้ายังลูก
ยังครับ
ไหน
ไม่รู้เลย
น้องปันอยู่ที่วัดสนามชัยนะครับโอ้โหบรรยากาศสวยมากเลย
ใช่ครับ
จังหวัดอ่างทองครับผมอ่างทอง วัดสนามชัยจังหวัดอ่างทองครับผมน้องปันอยู่ที่วัดสนามชัยจังหวัดอ่างทองนะครับ มาขอโชคขอลาภพี่ไข่ครับผม โอเค
นะกลับไปแล้วนะ เด็กครับมาขอโชคขอลาภมาทำบุญนะ เข้าประทัด เด็กครับน้ำแดง นะพร้อมด้วย นะครับนะหนมเปี๊ยะ เด็กครับไอ้ไข่ชอบประทัดนะ ที่จะทำบุญให้กับไอ้ไข่ จุดประทัด นะครับแล้วก็ถือว่าโชคดีครับ นะขอให้รวยขอให้รวยนะมาจากใกล้จากไกล เด็กครับไอ้ไข่ นะเด็กน้อยที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นเด็กวัดกตัญญู หลวงพ่อก็คือ หลวงพ่อทวด นะเป็นศิษย์เอกครับที่ดวงวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ คนที่ตกทุกข์ได้ยากครับที่มาขอโชคขอลาภท่านนำประทัดมาเนี่ยเข้าไปบูชาครับแต่ดอกไม้ธูปเทียนทองไม่มีราคานะ ขอให้โชคดีร่ำรวย ทำอะไรก็มีแต่ดีมีแต่โชคที่มาหาไอ้ไข่ เด็กครับมาอยู่ที่วัดสนามชัย นะครับเป็นวัดแรกเลยครับแล้วก็ดังมากครับ นะที่ร่ำรวยถูกหวยกันแล้วก็ไทยทีวีสี นะครับก่อนจะมานี่ก็ทำข่าว นะเขามาเองครับทางวัดไม่ได้จ้างอะไรนะฮะ เด็กครับพอรู้ไอ้ไข่มาอยู่นี่ก็มากัน เด็กครับมาถ้าเปิดทีวีก็เห็นครับ ในด้านรายการข่าว นะครับหลายช่อง นะครับ แล้วก็ท่านมาจากใกล้จากไกลจากกทมต่างจังหวัดวันนี้เป็นวันหยุดเป็นวันเสาร์อย่าลืมครับถ้าร่ำรวยถูกหวยมาแล้วมาอีกร่ำรวยอีกมาขอโชคขอลาภมาขอ นะครับในด้านการงานนะฮะ ดีครับนะมาด้านการงานนี้ก็ถือว่า นะให้สำเร็จโชคดี นะให้เจ้านายรัก นะครับแล้วก็โชคดีนะสมหวัง นี่ครับสมหวังนะครับ นะขณะนี้มาบูชานะนี่ครับของดีครับ นะที่ตู้เนี่ย จะเป็นเลสหรือจะเป็นกำจะเป็นเลสหรือจะเป็นแหวน นะลูกเหมือนไอ้ไข่ นะจะเป็นเห็นไหมฮะก็คือผ้ายัน ของไอ้ไข่นี่ก็เห็นไหมครับที่ท่านเห็นอยู่ครับ
ปันจุดเอง
เด็กครับก็ของดีอยากจะได้บูชา เด็กครับรวยโชคดีตลอดทุกงวด นะขอให้ท่านโชคดีนะทำอะไรมีแต่ดีมีแต่โชค นะครับนะที่มาหา มาขอโชคมา ขอพรไอ้ไข่ ลูกเหมือนอยู่ขนาดนี้ครับวัดสนามชัย นี่ครับก็อนุโมทนาสาธุนะที่ท่านกำลังดูเลขมันถ้าเพิ่งมาก็เอาดอกไม้ธูปเทียนทองไม่มีราคาครับที่เข้าไป บูชาไอ้ไข่ นะจะจุดประทัดถวายไอ้ไข่ได้เลยครับ พันนัดก็150 บาท นี่ครับประทัดจะเป็นน้ำแดงก็ขวดละ นะครับ10 บาทที่จะไปถวายไอ้ไข่หรือว่าหนมเปี๊ยะมีครับหรือจะเป็นของเล่นไอ้ไข่มีขายอยู่ข้างล่างนะ มี นะครับไปดูครับจะซื้อข้าวของมากมายครับของกินนี่เยอะเลยครับขนาดนี้ครับที่วัดสนามชัย นะที่ว่าหิวอยากจะไปสั่ง นะครับจะเป็นผัก นะหรือจะเป็นข้าวโพดทอดเห็ดทอดอะไรอร่อยครับเนี่ยยังอยู่นะ แต่ครับโอ้หลายอย่างครับนี่จะเป็นของที่ครับที่ให้มาเนี่ย แต่ครับนี่ นะครับของกินรุ่นใหม่อร่อยขายดี นี่เขาเรียกอะไรเค้กนะ เด็กครับเค้กนี่ก็ อร่อยหลายรส ที่ให้มานะอนุโมทนาสาธุให้มันอร่อยมันกรอบ นะครับราคาเอามาขายดีครับ เด็กครับประทัดนะพี่น้องอย่าลืมครับ ไอ้ไข่ชอบประทัด ดีครับดาพันนัดว่า10 บาทที่จะถวายกับไอ้ไข่ เด็กครับ เด็กครับพอจุดปุ๊บขอให้ถูกตรงๆเลยนะไข่เอ้ย นะเอาละครับทำมาค้าขายดีนะไอ้ไข่เนี่ย เด็กครับทำมาค้าขายดีครับนะจะเป็นเหรียญจะเป็นลูกแขวนไว้ที่หน้าร้าน นะผู้คนจะได้เดินทางมาซื้อข้าวของของกินของท่านที่ท่าน นะครับได้นำไปบูชาบอกเล่า ถ้าลูกใหญ่นี่ก็เอาไว้ที่หิ้ง นะที่ในบ้านนะหรือว่าหิ้งหน้าร้าน ไอ้ไข่ก็จะนะครับช่วยขายของมาท่านครับ เรียกคนมานะครับเด็กครับให้โชคให้ลาภทุกงวด เด็กครับเด็กครับน่าจะเป็นผ้ายัน เห็นไหมครับเดี๋ยวนะครับไอ้ไข่ออกจากวัดสนามชัย เด็กครับที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อปลุกเสกแล้วในอุโบสถ ที่นำออกมา เอาอีกแล้ว โอ้ รวย หมายเบิ้ลนะครับนะ เบิ้ลนะครับทุกที่แล้วบางทีก็ไม่เบิ้ลแต่ส่วนมากจะเบิ้ลไอ้ไข่นะครับนี่ครับงวดนี้ไม่แน่ นะนี่ครับแล้วก็ท่านมาแล้วครับ มาแล้วขอเชิญครับจะมาเสี่ยงโชคหวยมี อยากจะถวายประทัดเห็นไหมครับนะมีเลขด้วยครับบนยอดประทัดนี่ไอ้ไข่นี่ครับนะนี่ครับชุดละ150 บาทพันชุดจะมาแก้บนหรือจะมาถวายไอ้ไข่ได้เลยครับที่นี่อยากจะได้วัตถุมงคล ของดีไอ้ไข่เอาไปสักชิ้นหนึ่งนะครับไหนๆมาแล้วก็เอาไอ้ไข่นะครับไป อยู่กับท่านด้วย นะจะเป็นรูปเหมือนหรือจะเป็นเลส นะนี่ครับมีอยู่นะฮะอาจจะเป็นแหวน นะครับไอ้ไข่ นี่ครับหรือว่าเป็นรูปไอ้ไข่นะครับที่จะแขวนหน้ารถ แจ๋วนะครับนี่ครับประทัดแจ๋วนะครับ150นะ150 บาทละพันนัดรวยขอให้มีโชคมีลาภตลอดในชีวิตนี่ครับร่ำรวยนะแต่ที่มาหาไอ้ไข่นี่ครับวัดสนามชัย นะครับไอ้ไข่ก็เป็นเด็กนะเป็นเด็กวัดนะนี่ครับที่ว่าดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยเหลือนะครับที่ท่านมาขอ นะมาขอโชคขอลาภแล้วก็การทำงาน นะครับนามีหรือว่าปลุกเสกแล้ว นะอยู่ที่ในอุโบสถเนี่ย เด็กครับพี่น้องนะไม่ต้องห่วงครับศักดิ์สิทธิ์ไอ้ไข่ถ้าคิดถึงนะ เด็กครับก็บอกเล่า จะไปไหนก็บอกเล่าไอ้ไข่ปกปักรักษาคุ้มครอง นะครับแล้วก็เอาไว้ที่บ้านก็ต้อง นะครับไอ้ไข่ชอบน้ำแดง นะถวายหรือจะเป็นขนมเปี๊ยะ นะครับแล้วก็พร้อมด้วย นะขนม
เวลาคน
ต้ม
เวลาที่สมมติว่าที่
เด็กครับ3 อย่าง
ควันใช่ไหมเขาต้องฉีกบอก
แล้วก็เอาลูกไอ้ไข่ไปเนี่ยพี่น้องครับ
ไม่ต้องดึงออกมาก็ได้หรอกคุณตาเขาดึงมาแล้ว
ได้รับนี่ก็ พอถึงบ้านนี่ก็อย่าเพิ่งเข้าไปนะ
อันนั้นฉีกมาเลย
นะครับจุดธูป5 ดอกบอกเล่าเจ้าที่เจ้าทางผีเล่าผีเรือนครับที่จะนำเข้าไป นะคือรูปนะรูปองค์ดำเล็กเห็นไหมครับอยู่ข้างหน้าเนี่ย นะแล้วก็หิ้งนี่ก็อยู่ใต้เชิญครับ
เออยืนตรงนี้แหละโอเคยืนตรงนี้แหละยืนหันหน้ามาให้พ่อ โยนเลยครับ
โอ้โห แผลนี่ครับ เบิ้ลตลอดเลยครับ ไอ้ไข่นี่จุด นะครับประทัดนี่จะสังเกตครับเบิ้ล เบิ้ลสามเบิ้ลสี่ งวดนี้จะนะครับเอาละแล้วแต่ มาแล้วแต่นะ ที่ท่านเจ้าภาพที่ไทยอาหารตามสั่งมีหรือจะเป็นของเล่นของเด็กอาหารเล่นนะอาหารหรือว่าในด้านของเล่น ของเด็กหรือจะมาทาบายให้ไก่ เด็กครับเด็กครับได้เลยครับ นะ นี่นะครับหรือจะเป็นในด้านจากข้าวโพด นะข้าวโพดหรือ เห็ดทอดข้าวโพดทอด มีขายครับ อร่อยเลยนะแต่กี้มาให้แล้วก็เขาเรียกอะไรเนี่ยขนม ทันสมัยครับเคฟ นะเนี่ยนะ เคฟ นะเคฟนะ คอ เคฟเอาขนมอร่อยแล้วกันครับขายอยู่เรียกว่าถูกคนเก่า นะเอาละครับก็มาให้ทานอร่อยครับ เคฟนะ นะครับมาให้ขอให้โชคดีครับจะเป็น เครื่องดื่มนี่มาให้กันครับกาแฟโบราณ นะครับนะครับก็ซื้อ นะจะเป็น นะ ร้านทองเต็มปี๊บ นะครับ นี่ครับ นะ หรือจะเป็น ทองม้วนสด ทองม้วนกรอบอร่อย นี่ครับดูได้เลยครับ นะ ก็หลายร้าน เดินดูครับหาซื้ออร่อยราคาย่อมเยานะบริการในยามเย็นนี่ทุกร้านครับ นี่ครับตลาดนัดน้อยๆก็ไม่ใช่ธรรมดาครับ นะที่มาขายของกินมากมาย นะครับเลยครับขอเชิญครับดูนะ
4 5 6
หรือท่านจะซื้อของมาให้กับไอ้ไข่เนี่ย คือของไอ้ไข่คือของ เด็กเล่นนะเพราะไอ้ไข่เป็นเด็กแต่ชอบจะเป็นเรือบินจะเป็นรถถัง เด็กครับจะเป็นหนังกระติก รถแข่งโอ้เยอะเลยครับเสื้อผ้านี่ก็โอมาถวายที่ท่านร่ำรวย มาแก้บนเป็นเสื้อชุดทหารนะทหารบก ไอ้ไข่ชอบ นะครับหรือจะเป็นไก่เห็นไหมฮะ ที่ท่านจะมาให้กับไอ้ไข่ ไก่ชน ต้องเป็นคู่นะต้องเป็นคู่ นะครับหรือจะเป็นเสื้อผ้า โอ้ น้ำแดงหนมเปี๊ยะ นี่ครับประทัดที่ท่านจะถวาย ได้เลยครับตอนนี้นะจะซื้อข้าวของมากมายครับของกินมากมายทุกร้านอร่อยเดินครับทั้งช็อปทั้งชิม นะของกินมากมายครับนะ ที่บริเวณ วัดสนามชัยมี พ่อค้าแม่ขายมาจำหน่ายเนี่ยครับของกินราคาย่อมเยาวทุกร้านเลยนะ เนี่ยครับโชคดี นะครับตอนนี้ก็ ยังว่างอยู่นะ จะไปปิดทองเข้าไปภายในเนี่ย ขอเชิญครับขอเชิญธูปเทียนทอง
คุณตาเขาพูดอยู่
ไม่มีราคานะ
คุณตาพูดไม่หยุด
บางท่านก็รอเลขที่จุดเอาไว้ บางท่านก็มาหาเลขอยู่ที่นี่นะครับบางท่านจะจุดประทัดถวายไอ้ไข่ได้เลยครับ นี่ครับอยากจะได้วัตถุมงคลของดีไอ้ไข่ อยู่ข้างหน้านี่นะเอาโชคดีโชคดีขอให้รวยขอให้สมหวังที่ท่านได้มา กราบไหว้ขอพรขอโชคกับไอ้ไข่ นะครับ นี่ครับโชคดีครับ
รอกับแป๊บนึง
กำลังรอตัวเลขที่ไข่ครับ
รอตัวเลขที่ไข่ครับ
ว่าจับทำไมเหรอ ว่าจับทำไมเหรอ
ก็ทำให้ภูมิใจของเรา
เดี๋ยวครับตอนว่างๆนะฮะ อย่างนี้ดี แต่ว่ายังมีพี่น้องมาเรื่อยๆครับ นะมาขอโชคขอราภไอ้ไข่ นะครับอยากจะ ได้เลขเด็ดดูครับที่อ่างหรือว่าธูป ที่กระถางเลยนะ หรือว่าอยากจะขอโชคแล้วก็ถือว่าบางที บางท่านขอนะครับไอ้ ทำมาหากินโชคครับข้างในก็ธูปเทียนทอง ราคาไม่มีค่างวดครับอยากจะได้ของดีไอ้ไข่ครับที่บนตู้นี่ครับบูชานะฮะ
แหลมมาแล้ว
พิธีปลุกเสกแล้ว แจ๋วนะครับงั้นไข่ชอบประทัดชอบน้ำแดง
โอ้ถ้าหกนี่มันมันเลยนะ
ชอบ นะครับ
หกก็เป็นเลขหกก็ต้องกลมๆดิ
ได้จาก ดอกเบี้ย ที่ท่านจะถวายตอนนี้ได้เลยครับ นะไอ้ไข่ จะถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วแต่โชคละ นะบางคนก็อยากนะวันที่หนึ่งอยากจะรวย
แน่นอน
มาแล้วแต่ดวงใครดวงมันครับ นะพี่น้องครับที่มาขอโชคขอราภบ้านทูกไอ้ไข่หรือว่า
มือกล้องไม่นิ่งเลยมือกล้อง
ยอดประทัดที่พอจุดไปแล้วจะมีผ้า นะครับปัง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 แล้วก็ผ้านี่พอหมดด้วยผ้าเลข นะเลขเด็กก็ออกมาเลยครับ เด็กครับพี่น้องนะ ขอให้ท่านโชคดีครับ โชคดีโชคดีเขาถูกหวยร่ำรวยที่ผ่านไปครับไอ้ไข่วัดสนามชัย นะเด็กครับดวงวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์ศิษย์เอกของหลวงปู่ทวด นะครับ นะก็ขอเชิญจ้า มายามเย็นจากใกล้จากไกลพี่น้องชาวอ่างทอง อำเภอใกล้ไกลครับที่
6
ได้เดินทางมาครับขณะนี้นะ
4เหรอ
นะครับนี่ครับก็จะจุดประทัดถวายไข่นี่ก็
454
นะครับ150 บาท พันนัดเดี๋ยวจัดให้ครับพี่น้องนะ นี่ครับก่อนจะไปจุดนี่ก็มาบูชาไอ้ไข่ก่อน มาบอกไอ้ไข่ก่อนนะจะเป็นน้ำดื่มหรือจะเป็นขนมเปี๊ยะจะถวายไข่ได้เลยครับ แต่ครับของดีนะขอให้รวย ไอ้ไข่นี่ก็เขาถูกหวยกัน นะครับงวดที่ผ่านไปเนี่ย นะทั้งสามนะครับ นะ3 ตัว 2 ตัวที่ถูกเป็นชุด นะรางวัลที่5รางวัลที่1นะครับนี่ถือว่า นะครับขอมาแก้บนกันเลยครับ นะขอให้ท่านโชคดีครับงวดนี้ขอให้รวย นะขอให้รวยขอให้รวยครับจะนะครับบนบานศาลกล่าวไอ้ไข่ก็ต้องจุดประทัด นะอยากจะรวยนะหรือจะถวายน้ำแดง นะครับหรือจะเป็นจาก นี่ครับขนมเปี๊ยะ นี่ครับได้เลยครับแต่อยู่ที่นี่ นะครับขอเชิญครับอยากจะได้ของดีครับวัตถุขอไอ้ไข่นี่นะ ติดแจ๋วเลยครับ นะปลุกเสกแล้วแล้วก็ของดี ของวัดสนามชัย นะครับประชาชนหลั่งไหลกันมาครับจากนะครับก็
454ครับ
มีมาครับ ประทัดนะครับตอนนี้ครับ1 ชุด
ครับขอให้ท่านผู้ชม
นะ ขอให้โชคดีนะ
ถูกครับ
นะหนูนะขอให้โชคดีโชคดีขอ ให้
ใช่ครับขอให้ท่าน
นะครับสมหวังที่ได้ไปบอกเล่าไอ้ไข่นะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในเนี่ย เข้าไปบอกเล่า
สรุปเลขธูปไอ้ไข่วัดสนามชัยครับ จังหวัดอ่างทอง ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม เลขสวยมากเลยครับ 454 ครับ 445 544 2 ตัวครับ 45 54 และก็ 44 ครับ ฝากท่านผู้ชมไว้เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคล สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะครับ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ